ขณะนี้คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา AM Stereo ความถี่ 1287 กิโลเฮิรตซ์ จะนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาค่ะ
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกได้ส่งผลกระทบต่อปริมาณน้ำฝนและน้ำท่าในประเทศไทย
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งอ่านต่อ
ยุ่งจริงเจ้าจุก อะไรอีกล่ะ คนอ่านหนังสือพิมพ์ก็มากวน
ก็จุกสงสัยว่าน้ำท่าคืออะไร ใช่น้ำที่ท่าน้ำหรือไม่
เอาเข้าไป งั้นจะอธิบายให้ฟังก่อนก็ได้
น้ำท่า run off คือ ปริมาณน้ำในลำธารที่เกิดจากน้ำฝน ผ่านกระบวนการเก็บกัก ณ จุดต่างๆ ภายในระบบ และระบายลงสู่พื้นที่ตอนล่าง ปรากฏในลำน้ำหรือแม่น้ำ หรืออาจจะถูกกักชั่วคราว ตามบึงหรือทะเลสาบ ก่อนไหลลงสู่มหาสมุทร ศัพท์เกี่ยวกับน้ำท่าที่ควรรู้มีหลายคำ เช่น น้ำท่า direct run off คือน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำลำธารทันทีหลังฝนตก ลักษณะการไหลของน้ำท่า จัดแบ่งได้ 3 ลักษณะด้วยกันคือ 1. น้ำที่ไหลบ่าบนผิวดิน คือน้ำที่ไหลไปตามผิวดินสู่ลำน้ำ 2. น้ำที่ไหลใต้ผิวดิน คือน้ำที่ซึมลงไปในดิน และเคลื่อนตัวไปตามชั้นดินจนไหลออกสู่ด้านข้างของลำน้ำ 3. น้ำใต้ดิน คือน้ำที่ถูกกักเก็บ หรือไหลใต้ดิน ในบางครั้งน้ำใต้ดินนี้อาจเรียกว่า base flow การวัดน้ำท่าที่นิยมวัด คือการวัดระดับน้ำและการวัดปริมาณน้ำ ซึ่งมีเครื่องมือที่ใช้วัดโดยเฉพาะ เช่น เครื่องมือวัดระดับน้ำ คือเสาวัดระดับน้ำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ครับ
ที่กำลังรับชมรับฟังรายการสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์และคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทาง Facebook Fanpage กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาประจำวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2567 ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวชยาภรณ์เฉลิมแสนหรือน้องมีนนะคะ จะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ทีมงาน Facebook Live วันนี้อยู่กับคุณเบนซ์กิติชันเชิงยุทธนะคะ ควบคุมเสียงและรับโทรศัพท์โดยพี่โอเล่การทีลาลิขิตค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับสภาพอากาศได้ที่เบอร์ 023839003 และ 03839004 ค่ะ วันนี้เรามาติดตามสภาพอากาศกับหัวหน้าเวรพยากรณ์อากาศนะคะ คุณสุรจิต จิตอารีรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ในช่วงนี้ภาคเหนือนะคะ ได้รับผลกระทบกันหลายพื้นที่เลยนะคะ โดยเฉพาะจังหวัดแพร่นะคะ
ครับ
มีน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก 2-3 วันนี้จะยังคงมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ครับใน2-3วันนี้เนี่ยก็วันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางด้าน ภาคเหนือภาคอีสานบนเนี่ยที่อาจจะมีตกหนักถึงหนักมากได้อยู่นะครับโดยปัจจัยอิทธิพลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ร่องมรสุมมันเคลื่อนลงมาประกอบกับมรสุมมันเริ่มแรงขึ้นนะครับก็เลยทำให้ ฝน อย่างวันนี้เนี่ยก็จะมีฝนตกหนักอยู่ทางด้านขอบติดประเทศลาวนะเพราะว่า เชียงรายพะเยาน่านหนองคายบึงกาฬที่จะมีหนักมากได้อยู่นะครับแต่ว่าหนักเนี่ยก็ยังมีได้อยู่ทางด้านภาคเหนือตอนบนๆอันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ขออภัยภาคเนื่องจากมรสุมมันเริ่มแรงขึ้นเนี่ยภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะมีลักษณะของตกหนัก หนักมากได้อยู่นะครับโดยเฉพาะทางด้านระนองพังงาเนี่ยนะครับวันนี้
ก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
ครับ
แล้วลักษณะอากาศรายภาคเป็นยังไงบ้างคะ
ในรายภาคนะครับถ้าเรามาดูที่เริ่มที่ภาคเหนือนะครับวันนี้ภาคเหนือวันนี้ให้ฝน 70% นะครับก็จะมีหนักหนักมากได้อยู่ทางด้าน แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์โดยหนักมากเนี่ยจะอยู่ทางด้าน เชียงรายพะเยาน่านนะครับที่จะมีหนักมากได้อยู่นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ภาคเหนือก็ฝนตกมีน้ำท่วมอะไรไปบ้างแล้วนะครับมันก็ยังไม่คลี่คลายก็เดี๋ยววันนี้วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีเข้ามาได้อีกนะครับ
ค่ะ ต้องเตรียมรับมือกันอีกนะคะ
ครับ
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือล่ะคะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ก็ให้ 70% อาจจะมีหนักถึงหนักมากบางแห่งได้นะครับอยู่ทางด้านเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนม ชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์นครราชสีมาและบุรีรัมย์โดยฝนตกหนักมากซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยจะอยู่ทางด้าน หนองคายบึงกาฬด้านเนี้ยนะครับเน้นตอนบนๆเข้ามานะครับ ก็จะมีวันนี้วันหนึ่งแต่พรุ่งนี้เนี่ยก็ไม่น่ามีหนักมากแล้วก็จะเป็นลักษณะหนักธรรมดานะครับ
ส่วนภาคกลางเป็นยังไงบ้างคะ
ภาคกลางวันนี้ให้ฝน 70% นะครับก็จะมีหนักบางแห่งทางด้านลพบุรีสระบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา นครปฐมสมุทรสาครนะครับก็ส่วนใหญ่เป็นด้านตะวันออกนะครับ เป็นลักษณะของฝนตกหนัก บางแห่งนะครับ
ค่ะขออนุญาตทักทายคุณผู้ชมทาง Facebook Live กันสักครู่นะคะ คุณสุภกรบอกว่าแหลมฉบังวันนี้ช่วงค่ำจะมีฝนก่อตัวไหมครับ ขอคำคาดการณ์วันนี้ครับค่ะ
แหลมฉบังเนี่ยที่จริงก็ตอนบ่ายๆก็จะมีน่าจะมีเข้ามาบ้างแล้วนะครับแล้วก็ตอนค่ำก็จะมีเข้ามาได้อีกนะครับ
ค่ะ คุณสมพิษถามว่าสวีชุมพรมีเมฆมากแล้วจะมีฝนไหมครับค่ะ
น่าจะมีนะครับฝนเนี่ยก็เริ่มเข้ามาแต่ว่าน่าจะเป็นเที่ยงหรือบ่ายไปนะครับ
ค่ะ คุณยงยุทธสวัสดีค่ะอำเภอคงโคราชเมื่อไหร่ฝนจะตกครับค่ะ
โคราชเนี่ยถ้าวันนี้น่าจะเริ่มช่วงดึกๆนะครับที่จริงที่เตือนหนักถึงหนักมากเนี่ยโดย วันนี้ฝนจะเริ่มเข้ามาช่วงดึกๆนะครับ
คุณประสบสุขกะเปอระนองจะมีฝนหนักไหมครับค่ะ
ระนองมีนะครับมีหนักมากได้วันนี้ก็น่าจะมีหนักมากได้นะครับระนอง
ค่ะ พะเยาจะมีฝนไหมครับค่ะ
พะเยานี้มีได้นะครับวันนี้ก็มีหนักมากได้วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับหนักถึงหนักมาก
ค่ะกระบี่เขาพนมอาทิตย์นี้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
วันนี้ให้ถึง 70-80% เลยนะครับในช่วง 2-3 วันนี้แต่ว่าช่วงปลายๆเนี่ยอาจจะลดลงเหลือ 40-60 นะครับ
ค่ะ วันนี้อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์จะมีฝนไหมคะ
บุรีรัมย์อาจจะมีพอมีได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีตกหนักมากเท่าไหร่นะครับประมาณ 60 นะครับ
ค่ะ วังสะพุงจังหวัดเลยค่ะมีฝนไหมคะ
เลยน่าจะมีนะครับวันนี้วันพรุ่งนี้
ค่ะกาฬสินธุ์มีโอกาสตกไหมคะ
กาฬสินธุ์มีนะครับวันนี้ให้ 70% นะครับ
แล้วราชบุรีล่ะคะ
ราชบุรีวันนี้อาจจะมีหนักได้บ้างนะครับประมาณ 60-70% นะครับ
ค่ะคุณวิเศษถามมาว่าสมุทรสาครมีฝนตกหนักฝนฟ้าคะนองหนักใช่ไหมครับเป็นบ่ายค่ำช่วง 17 นาฬิกา
วันนี้อาจจะเป็นช่วงเย็นๆหัวค่ำแล้วก็อาจจะมีช่วงดึกได้อีกทีหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ ขออนุญาต รับสายคุณผู้ชมทางบ้านนะคะคุณบัณฑิต ขออภัยค่ะคุณพรชัยพระราม 5ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าใครจัดรายการนะผู้หญิงนะครับขอสวัสดี
ค่ะมีนค่ะ
ท่านหัวหน้าสุรจิตสวัสดีที่โอเล่เจ้าที่ประสานงานเพชรบุรีนะฮะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอเค กรุงเทพมหานครถนนพระรามห้า บ่ายเย็นวันนี้จะมีฝนไหมครับ
บ่ายน่าจะยังไม่มีนะครับแต่เย็นหัวค่ำดึกเนี่ยน่าจะเริ่มมีเข้ามาได้แต่ว่าโอกาสก็ประมาณ 60% นะครับ
อ๋อ60%ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าเอาไม่ทั่วกรุงเทพนะฮะ
ไม่ท่วมไม่
ไม่ทั่วกรุงเทพไม่มีฝนทั่วกรุงเทพนะฮะไม่มี
ท่วมไม่ท่วม ไม่นะครับไม่นะครับ
อ๋อ ไม่มีฝนหนักนะช่วงนี้นะกรุงเทพ
อาจจะมีได้อยู่บางที่นะครับวันนี้
แล้วก็ไอ้ขั้วข่าวลืออะไรเนี่ยนะเมื่อไหร่จะเลิกปล่อยข่าวตัวเองมันมีข่าวลือเยอะบอกว่าน้ำจะท่วมเหมือนปี54ผมคิดว่าคนไม่ขนาดนั้นมันฮะ ท่านหัวหน้าสุรจิตใช่ไหม
อืม ไม่น่าขนาดนั้นนะครับ
ใช่เพราะว่าไอ้ขั้วปล่อยข่าวลือนี่ผมเห็นว่า พวกนี้เป็นถือว่าเป็นภัย สังคมนะครับต้องจัดการนะฮะ
ครับ
พวกปล่อยข่าวลือเนี่ยไม่รู้มีจุดประสงค์ คนพวกนี้เห็นว่ามีวาระซ่อนเร้นนะฮะไม่รู้ขับไปทำไมนะฮะข่าวลือนะฮะ
อืมครับ
ไม่มีประโยชน์ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพรชัยนะคะสายต่อไปคุณบัณฑิตจากกระบี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ลักษณะอากาศเวลานี้ก็ยังมีแดดอยู่นะครับมีลมภาคพื้นก็แรงมานิดนิดหน่อยหน่อยๆ <laughs> พอดีอยากทราบว่าฝนตกหนัก ไปอีกกี่วันนะครับ
ฝนตกหนักกระบี่เนี่ยช่วงนี้น่าจะได้อีก2-3วันเลยนะครับน่าจะมีได้ จริงๆน่าจะได้เกือบตลอด7วันแต่ว่าช่วงวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยฝนจะเยอะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ
อ๋อครับ
เยอะกว่าปกติเยอะกว่า
ครับฝนนี่จะมาตอนไหนครับ ตอนนี้
จริงๆมันก็ช่วงเนี้ยก็เริ่มมีทยอยเข้ามานะครับแต่ว่า ในช่วงเย็นดึกเนี่ยมีโอกาสได้มากกว่านี้อีกนะครับ
อ๋อน่าจะเป็นรอยต่อที่6 27ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฝน อ๋อ โอเคครับ ลมระดับกลางๆนี่มันยังเกกวนอยู่ไหมครับยังมีลมตะวันออกเข้ามาไหมครับ
ก็ยังมีอยู่นะครับ
อ๋อ ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณบัณฑิตค่ะเรามาฟังลักษณะรายภาคกันต่อนะคะต่อด้วยภาคตะวันออกค่ะ
ภาคตะวันออกนะครับวันนี้ให้ฝน 70% อาจจะมีหนักบางแห่งได้ทางด้านนครนายกปราจีนจันทบุรีตราดนะครับ
ค่ะ
คลื่นวันนี้ก็ 1-2 เมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็มากกว่า2เมตรแต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้เนี่ยก็น่าจะเริ่มยกสเต็ปเป็นประมาณ2เมตรได้นะครับ
ค่ะก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรือเล็ก ใช่ครับ
เรือเล็กออกจากฝั่งได้ไหมคะ
เรือเล็กเนี่ยก็จะเน้นทางด้านอันดามัน ตอนบนนะครับซึ่งก็ช่วงนี้ก็จะมีประกาศเตือนของกรมอุตุก็มีวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ เรื่องของ ฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็คลื่นลมที่แรงนะครับ
ค่ะ 26 27 28นี้ใช่ไหมคะค่ะต่อไปภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
ใช่ครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้ให้ฝน 60% อาจจะมีหนักบางแห่งได้ทางด้านสุราษฎร์นครศรีพัทลุงสงขลา และยะลานะครับ คลื่นเนี่ยถ้าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเริ่มดึกๆเนี่ยตอนบนเนี่ยก็เริ่มเป็น 1-2 เมตรได้ถ้ามีฝนเนี่ย ก็จะมากกว่า 2 เมตรนะครับ
อืม ฝั่งอ่าวไทยค่ะค่ะ
ฝน อันนี้ฝั่งอ่าวไทย
ฝั่งอ่าวไทยค่ะ
ครับผมแต่วันนี้ฝนอ่าวไทยค่อนข้างเยอะแต่ก็เน้นเริ่มดึกๆนะครับ ครับผม
อืมค่ะแล้วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลล่ะคะมีฝนไหมคะ
กรุงเทพเนี่ยวันนี้ให้ฝน 60% นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านเย็น
อืม
ดึกไปนะครับ
ช่วงเลิกงานไหมคะ
ใช่ครับช่วงดึกช่วงใกล้ๆเลิกงาน
อ๋อ ช่วง ใกล้ๆเลิกงานนะคะก็เตรียมตัว
ใช่ครับ
นะคะ เรามา ตอบคำถามคุณผู้ชมทางบ้านกันอีกสักครู่ค่ะ คุณสลานวันนี้อำเภอ ขออภัยค่ะนครนายกมีฝนไหมครับค่ะองครักษ์ค่ะ
นครนายกอาจจะมีได้ 60-70 นะครับอาจจะมีหนักได้อยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงดึกๆกันนะครับวันนี้นครนายกนะครับ
ค่ะ สายมาอีกแล้วนะคะคุณเจเจสมุทรสาคร รับสายกันสักครู่ค่ะสวัสดีค่ะคุณเจเจค่ะ อ๋อตัดไปแล้วนะคะขออภัยค่ะท่านต่อไปคุณ พรราชบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านเลยนะครับ
สวัสดีครับ
เอ ท่านหัวหน้าครับวันนี้ที่ปากท่อ วันนี้แดดกำลัง จัดนะครับไม่ทราบว่าช่วงตอนเย็นๆ จะมีฝนบ้างนะครับเอาแต่นี่ฝน
เย็นๆ
อย่างเดียวนะครับลมไม่เอานะครับลมแรงเหลือเกิน
น่าจะมีเข้ามาได้อยู่นะเพราะว่ามรสุมมันเริ่มแรงขึ้นนะครับก็
นะครับ
เริ่มแรงวันพรุ่งนี้แหละแต่เย็นๆเนี่ยวันนี้ก็จะพอมีได้อยู่บ้างนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่าวันนี้นะครับ
อ๋อครับวันเสาร์ลมแรงมากนะครับช่วงประมาณ5 โมงเย็นแต่เมื่อวานเว้น
ครับ
โอ้ลมโอ้โหลมแรงแต่ตอนที่แดดกำลัง จ้าเลยครับถ้าบ้านผมจะตกส่วนมากจะมาจาก ทางด้านตะวันตกกับบ้านคุณชูชีพอะที่ติดกับเขาย้อย
อืม ครับ
ถ้ามาทางนั้นแล้วครับทางบ้านผมอยู่ตรงตัวอำเภอ ตัวที่ว่าการอำเภอปากท่อครับ
ครับที่จริงในราชบุรีนี่ฝนก็เริ่มมีเข้ามาแต่มันเป็นจุดเล็กๆนะครับเริ่มมีเข้ามา
ครับ ถ้ามาก็ตอนบ่ายๆค่ำๆบ่ายๆค่ำๆใช่ปะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหมันมาแล้วมันไม่มาฝนอย่างเดียวมันเอาลมมาด้วยโอ้โหลมน่ากลัวดูเมฆจากด้านบนแล้วโอ้โหเคลื่อนที่เร็วเร็วดูแล้วน่าตกใจอะครับ
อืม อืมครับ
ท่านหัวหน้าครับตอนบ่าย2 โมงกับบ่าย4 โมงเย็นที่เรดาร์ตรวจฝน ที่ปากท่อที่ราชบุรีนี่ ไปใช้เรดาร์ตรงไหนครับเพราะผมสังเกตดูเวลาตอน4 โมงเย็นฝนกำลังตกเมฆเยอะแยะแต่เวลาคำพยากรณ์อากาศ ไม่มีครับ เมฆครึ้มฝนกำลังตกระบาย4 โมงเย็นผมก็ได้ก็ตรวจไม่พบ แต่เหนือแล้วไปใต้เลยครับผมไม่ทราบว่าตรงราชบุรีเนี่ยใช้เรดาร์ตรวจฝน ที่ตรงไหนครับ
ก็จะมีถ้าในหน้าเว็บในเว็บหน้าเว็บกรมอุตุนะครับก็จะเป็นเรดาร์ High Quality ดูตรง สมุทรสงครามนะครับ มีตัวหนึ่ง แล้วก็ของกรุงเทพนะครับกรุงเทพมันจะได้ขอบขอบนะครับแต่ว่าสมุทรสงครามเนี่ยได้ไปถึงทางด้านเมียนมาเลยนะครับ
ครับ อ๋อผมไม่ได้เล่นโซเชียลนะครับผมฟังแต่วิทยุอย่างเดียวอะครับ
อืมครับ
ทีนี้ผมเอ๊ะทำไมเรดาร์ตรวจไม่พบ ผมสังเกตดูแล้วบางทีฝนกำลังตกเลยครับเมฆเมฆครึ้มผมว่าเอ๊ะทำไมจากเหนือแล้วข้ามไปใต้เลย ใช้เรดาร์ระยองหรือเปล่าครับ
อืม ไม่ได้ใช้นะครับระยองมันไกลไปอะนะครับ
อ๋อเหรอครับแล้วเห็นเอ๊ะทีแรกผมก็น่ากลัวคงไม่มีเมฆฝนมั้งอ่ะฝนกำลังตกเลยเมฆครึ้มเลยแต่คำพยากรณ์ข้ามไปหมดเลย
ใช่ ครับ
อ๋อ ครับครับครับกราบขอบพระคุณมากนะครับทั้งสองท่านแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณเจเจสมุทรสาคร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ตอนนี้สมุทรสาครตอนนี้ก็มีแดดมีแดดนะครับมีเมฆไปบางส่วนครับ
ครับ
ฝนจะมาช่วงค่ำๆเหรอใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าสมุทรสาครเนี่ยก็น่าจะประมาณ60%นะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม อ๋อเป็นจะเป็นฝนฟ้าคะนองฟ้าจะแรงหรือเปล่าครับวันนี้
วันนี้อาจจะยังมีแรงได้อยู่นะครับ
อืม แล้ววันพรุ่งนี้จะว่าฝน ตกจะเป็นฝนตกหนักอีกหรือเปล่าครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีโอกาสได้มากกว่าวันนี้นะครับอย่างถ้าอย่างวันนี้40-60พรุ่งนี้อาจจะเป็น60-70อะนะครับ
อืมครับ จะเป็นฟ้าคะนองนี้ตลอดทั้งสัปดาห์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมครับลมจะเป็นลมเป็นลมตะวันเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นลมตะวันตกอะนะครับตะวันตกเฉียงใต้
อืม อ๋อครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเจเจ เรามาอ่านคำถามจากผู้ชมการบ้านทางบ้านกันต่อนะคะ สวัสดีครับ โคราชอำเภอโนนสูงแล้งมากเกือบ2 เดือนแล้วไม่มีฝนเลย จะมีฝนเข้ามาบ้างไหมคะ
อืมน่าจะมีเข้ามาได้บ้างนะครับแต่ว่าถ้าแล้งหรือฝนน้อยเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องของพื้นที่อะนะครับว่าพื้นที่นั้นฝนอาจจะไม่ค่อยมีนะครับ
กทมฝั่งตะวันออกมีฝนไหมคะ
วันนี้น่าจะมีเข้ามาได้อยู่นะครับ
ค่ะ อำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยาเย็นนี้มีฝนไหมคะ
อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังไว้นะครับวันนี้ฝนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ 60-70 นะครับอย่างช่วงบ่ายก็เริ่มมีบ้างบางจุดนะครับ
ค่ะคุณสมชัยถามว่าพยัคฆภูมิพิสัยค่ะสารคามมีฝนไหมคะ
วันนี้น่าจะมีได้อยู่นะครับ 70% นะครับ
ค่ะ อำเภอลี้วันนี้มีฝนตกไหมคะ
อำเภอลีนี่เดี๋ยวต้องขอเซิร์ชก่อนนะครับอำเภอลีจังหวัดอะไร
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ค่ะ
อำเภอลีนี้อยู่ทางด้านลำพูนนะครับก็วันนี้น่าจะมีฝนนะครับลำพูนเนี่ยก็อาจจะมีหนักถึงหนักมากได้ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็มีหนักนะครับ โอกาสก็ 70-80% นะครับ
ค่ะโคราชขามสะแกแสงจะมีฝนไหมครับค่ะ
วันนี้อาจจะพอมีได้อยู่นะครับประมาณ 60% นะครับ
ค่ะ ลพบุรีฝนหนักไหมคะ
ลพบุรีวันนี้อาจจะพอมีได้อยู่นะครับฝน 60% นะครับ 60-70 นะครับ
ค่ะ คุณเกษรินถามว่าพิษณุโลกมีฝนไหมคะ
วันนี้น่าจะมีอาจจะมีโอกาสตกหนักได้อยู่นะครับประมาณ 70% นะครับ
ค่ะอำเภอฝางเชียงใหม่ค่ะ
วันนี้อยู่ที่ 70-80 นะครับเชียงใหม่เนี่ยน่าจะเน้นดึกๆไปนะครับ
ส่วนทางภาคอีสานนะคะแจ้งว่าข้าวกำลังจะตายแล้วค่ะเมื่อไหร่ฝนจะมาคะ
วันนี้น่าจะมีเข้ามาได้อยู่นะครับก็วันสองวันนะครับที่อาจจะมีตกหนักหนักมากได้
เกิดจากร่องมรสุมใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะเคลื่อนลงมาเป็นเหมือนกับมีลักษณะโลเข้ามาในช่วงวันที่ 27 นะครับ
ศรีสะเกษจะมีฝนตกไหมครับค่ะ
ที่สังเกตวันนี้ให้ฝน 40-60% นะครับ
ค่ะอำเภอนาเชือกจะมีฝนวันไหนครับไม่มีน้ำในข้าว ไม่มีน้ำในนาข้าวเลยครับค่ะ
นาเชือก นะครับวันนี้น่าจะมีเข้ามาได้นะครับแต่ว่า มหาสารคามเนี่ยน่าจะ วันนี้ให้ 60-70 ก็อาจจะมีอยู่วัน2วันนะครับวันนี้ กับพรุ่งนี้นะครับเน้นดึกๆนะครับ
ค่ะ อำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดมีฝนไหมครับค่ะ
ร้อยเอ็ดอาจจะพอมีได้อยู่นะครับประมาณ 60% นะครับ
ค่ะบุรีรัมย์อำเภอพลับพลาชัยมีฝนไหมคะ
วันนี้ฝนไม่ค่อยเยอะนะครับ 40-60 นะครับกลางๆอยู่
ค่ะชัยนาทมีฝนตอนไหนคะ
ชัยนาทน่าจะมีเน้นดึกนะครับ
ค่ะอำเภอหนองแคสระบุรีมีฝนไหมคะ
วันนี้น่าจะมีได้อยู่นะครับ 60-70 นะครับ
ค่ะคุณโหน่งถามมาว่าคาดการณ์ล่วงหน้ามีโอกาสร่องมรสุมพัดผ่านดีดลงมาไหมครับและ1-2เดือนก่อนเข้าฤดูหนาวคาดการณ์จะเกิดพายุทะเลจีนใต้เข้าไทยไหมครับค่ะ
ถ้าคาดการณ์ตามค่าสถิติเนี่ยก็จะมีนะครับโดยปกติร่องมรสุมมันก็จะเคลื่อนขึ้นในช่วงต้นฤดูฝนแล้วก็เคลื่อนลงในช่วงปลายฤดูฝนเพราะงั้น เขาจะมีเคลื่อนลงมาแน่ๆแหละในช่วงปลายฤดูฝนนะครับสำหรับเรื่องพายุวันปีที่แล้วไม่ค่อยมีนะครับปีนี้ก็น่าจะมีนะครับ
อืม ค่ะ คุณตุ๊กกี้ถามว่าอำเภอหนองแคสระบุรีมีฝนไหมคะ
วันนี้น่าจะมีได้อยู่นะครับวันนี้ให้ 60-70 นะครับ
ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเย็นนี้มีฝนไหมคะ
ฉะเชิงเทราวันนี้ให้60นะครับเขาอาจจะมีได้อยู่นะครับที่จริงตอนบ่ายก็มีตก
ค่ะ อืม
ตอนบ่ายตอนเนี้ยก็มีตกบางจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์มีโอกาสตกไหมคะ
วันนี้มีได้อยู่นะครับ 60-70 นะครับ
ค่ะ คุณชัดม่วงจันทร์ถามว่าอำเภอไผ่สาลีนครสวรรค์จะมีฝนไหมครับวันนี้ค่ะ
ไฮสาลีวันนี้น่าจะพอมีได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่60นะครับกลางๆ
นนทบุรีบางบัวทองจะโดนไหมคะน้ำกำลังขึ้นเลยค่ะ
อาจจะพอมีได้อยู่นะครับกลางๆนะประมาณ 60% นะครับ
ค่ะ อุดรธานีค่ะล่ะคะ
วันนี้ให้ฝน 70-80 ได้นะครับอุดร
แล้วลักษณะอากาศในอีก24ชั่วโมงข้างหน้านี้จะต้องระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
เนื่องจากเป็นลักษณะของร่องเคลื่อนลงมาแล้วก็จะเป็นฝน ถ้าทางด้านภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยก็จะต้องระวังเรื่องฝนตกหนัก ซึ่งหนักถึงหนักมากทางด้านภาคเหนือติดประเทศลาว ทางด้านอีสานเนี่ยก็ทางด้านหนองคาย บึงกาฬเนี่ยนะครับซึ่งภาคเหนือเนี่ยก่อนหน้านี้มันก็มี ตกหนัก น้ำท่วมดินโคลนถล่มมา แล้วก่อนหน้านี้นะครับแล้วมันก็มีมาอีกเนี่ยก็จะต้องระมัดระวัง ฝนตกหนักน้ำท่วมดินโคลนถล่มพวกนี้ดินสไลด์นะครับในวันนี้ซึ่งก็จะเน้นเริ่ม
อืม
ดึกๆนะครับดึกๆประมาณ 4-5 ทุ่มหลังเที่ยงคืนไปนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้สำหรับภาคเหนือนะครับ
ค่ะ แล้วภาคใต้ต้องระวังไหมคะ
ภาคใต้เนี่ยก็เนื่องจากมรสุมมันเริ่มแรงขึ้นเนาะก็ทำให้ฝนเนี่ยทางด้านภาคใต้เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนะครับถ้าฝนเนี่ยจะเยอะทั้งสองฝั่งเลยทั้งอันดามันและอ่าวไทยนะฝนอันดามันเนี่ยจะมีหนักถึงหนักมากได้อยู่
อืม อืม
ทางด้านระนองพังงาภูเก็ตพวกนี้นะครับแต่ทางด้านอ่าวไทยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะหนักนะครับ ส่วนคลื่นลมเนื่องจากมรสุมมันแรงขึ้นเนี่ยคลื่นลมมันก็จะแรงขึ้นนะครับก็ เป็นประกาศเตือนของกรมอุตุตอนบนนะครับอันดามันตอนบน
ค่ะ
2-3 เมตร ในตอนบ่ายวันนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าตอนดึกหรือวันพรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆแรงขึ้นนะครับเพราะอันดามัน 2-3 เมตรถ้ามีฝนก็มากกว่า 3 เมตรเนี่ย ก็ เรือเล็กงดออกจากฝั่งนะครับทางด้านอันดามันตอนบนนะครับทางด้านอ่าวไทยตอนบนก็แรงขึ้นได้ถึง 1-2 หรือประมาณ 2 ได้โดยเฉพาะทะเลทางด้านภาคตะวันออกนะครับ
แล้วคาดการณ์ลักษณะอากาศอีก7วันข้างหน้าล่ะคะ
7 วันข้างหน้านะครับก็จะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรก ก็จะเป็นช่วงที่มีประกาศเตือนนะครับก็ที่มีฝนเยอะขึ้นลมแรง แต่พอช่วงหลังเนี่ยหลังวันที่30เนี่ย ฝนมันก็จะเริ่มเบาลงหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่า มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์หน้าฝนการกระจายตัวก็ได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีหนักมากจะมีหนักบางแห่งนะครับในช่วงหลัง คลื่นลมก็จะเบาลงหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ยังต้องระมัดระวังนะครับก็ช่วงแรกก็คือ26ถึง27 28หรือข้ามไป29นะครับแต่ช่วงหลังเนี่ย ก็เป็น30 31 1 2เนี่ยครับที่ฝนเบาลงนิดนึงคลื่นลมเบาลงนิดนึงนะครับ
ค่ะ ขออนุญาต มีเวลาเหลือนะคะเรามาตอบคำถามกันอีกสักครู่ค่ะชัยภูมิมีฝนไหมครับค่ะ
ชัยภูมิวันนี้น่าจะพอมีได้อยู่นะครับวันนี้ให้ 60-70 นะครับ
ค่ะยโสธรมีฝนไหมคะ
ยโสธร พอมีได้อยู่นะครับ 40-60 นะครับ
ค่ะอำเภอตากจังหวัดนครสวรรค์มีฝนไหมคะ
วันนี้จะมีได้ถึง 60-70 นะครับ
ค่ะ ชัยภูมิอำเภอซับใหญ่มีฝนวันไหนครับค่ะ
ชัยภูมิเนี่ยน่าจะมี ถ้าเน้นเรียกว่ากระจายตัวดีเนี่ยก็จะมีวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าถ้าทั้งสัปดาห์เนี่ยมันมีโอกาสได้ทั้งสัปดาห์อยู่นะครับ
คุณไอซ์ถามว่าวันนี้ปทุมมีฝนไหมครับค่ะ
วันนี้น่าจะพอมีได้อยู่ประมาณ 40-60% นะครับ
ค่ะ กรุงเทพวันนี้ 5-6 โมงมีฝนไหม
วันนี้น่าจะมีโอกาสได้อยู่
มี
60% นะครับ
ค่ะ เดือนกันยาจะมีพายุไหมคะ
อาจจะมีเข้ามาได้สัก1ลูกนะครับ
ระยอง7วันข้างหน้าครับค่ะ
ระยองเนี่ย ฝนระยองอาจจะเรียกว่ากระจายตัวได้ดีอยู่นะครับระยองอาจจะมีบางวันที่เยอะบางวันที่น้อยนะครับ แต่ก็น่าจะมีเข้ามาได้อยู่นะครับระยอง
ค่ะ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์แล้วก็หัวใจด้วยนะคะอุบลมีฝนไหมครับค่ะ
บนวันนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ 40-60 เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องรายการของเราก็ใกล้จะหมดเวลาลงแล้วนะคะขอขอบคุณคุณสุรจิตจิตอารีรัตน์นะคะที่มาให้ข้อมูลพยากรณ์อากาศกับเราในวันนี้นะคะสำหรับวันที่26 27 28นะคะฝนก็จะมีเพิ่มขึ้น นะคะก็ขอให้พี่น้องบริเวณทะเลอันดามันตอนบนภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกนะคะระมัดระวังฝนตกหนักนะคะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ครับ
ก็ขอให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook กรมอุตุนิยมวิทยา หรือว่าเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ www.tmd.go.th สายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สถานีวิท